สวัสดีครับ กลับมาเล่น Roblox อีกครั้งกับ map Arm Wrestle Simulator หรือ map งัดข้อนั่นเอง หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะ แล้วก็ไม่ได้ลงไอ้ map นี้ต่อเลย ที่จริงอ่ะ ผมเล่นแล้วเว้ย เล่นตั้งแต่ตัวเกมมันมีตั้งแต่อีเวนต์ก่อนหน้าคืออีเวนต์ดิน แล้วก็ล่าสุดครับเป็นอีเวนต์ดินเหนียว Crayon Crayon ก็คืออ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ สีเทียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ดินดินน้ำมัน เออไม่ใช่ดินเหนียวดินน้ำมัน อ่า ถึงอีเวนต์ล่าสุดแล้วเนี่ยไอ้จริงผมก็อัดไว้แหละแต่ว่ามันมันก็ยังอยู่ที่เดิมอะครับ
จาใช่ไหมเราต่อด้วยอีเวนต์โฮโล
วนๆอยู่ที่เดิมคือเนี่ย ก็ยังฟาร์มอยู่ที่ไอตัว Coconut Fat Pirate ยังไม่ชนะ Mermaid King เลย วนอยู่ต้องประมาณสามเอ้ยเป็นอาทิตย์อะไม่ใช่สามสี่วันเป็นอาทิตย์เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่า อ่า งั้นเดี๋ยวเรารอ โอเคครับ งั้นเราจะมาอัปเดตกันนะว่าตัวเกมมีอะไรเพิ่มมาบ้าง มาที่ขั้นแรกเลย อันแรกที่เห็นกันแล้วเนาะก็คือ Crayon Egg อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยคือจะมีตัวใหม่มาอีก ห้า ตัวใช่ไหม ก็เป็น Crayon Cat Crayon Elephant อันนี้ช้างเนาะ Crayon Spider อันนี้เป็นแมงมุมใช่ปะแล้วก็ Crayon Tiger ก็เป็นตัวเสือ แล้วก็อันนี้ครับตัวที่พลังสูงสุดเลยในตู้นี้ก็คือ Crayon Shark ซึ่งให้ตัวคูณถึง หกพัน เลยนะครับ สูงมาก ต่อไปก็คือเรื่อง quest ครับ นี่สัตว์เลี้ยงฟรี เป็นสัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆจะได้เมื่อทำการอยู่ในเกม หกสิบ นาที แล้วก็ชนะการต่อสู้ สิบ ครั้งนะครับ ก็กดก็เข้ามา auto อะไรกัน แล้วก็ต่อสู้อะไรพวกนี้ไป ไม่ยากครับผมรับไปแล้วเนาะ มาเรามาดูกันตัวที่ผมได้มานี่ไง Fiery Dominus ให้พลังถึง หนึ่งพัน เลยครับ อ่ะสวมใส่ตัวที่เยอะสุด ก็คือจะใกล้เคียงกับของตัวที่แล้วคือเป็นเป็น Big Holo Dragon นะ อันนี้ผมได้มาจากตัวอีเวนต์ Holo คราวที่แล้ว อันนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมทำเป็น Big เพราะว่าได้มาหลายตัวอยู่ แล้วก็เนี่ย แต่ว่ายังน้อยกว่า Big Ninja Squirrel ที่เป็นระดับวอยนะ มา แต่ก็มากยังยังมากกว่านี้ครับ Ninja Squirrel ธรรมดา ไอ้นินจาตัวกระรอกอะตัวกระรอกมันแปดร้อยห้าสิบห้า มาอัปเดตต่อไป ต่อไปเลยก็คือเรื่องนี้ครับ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้ ไอ้ world ที่ผมอยู่เนี่ยมันคือ world สามใช่ไหม world สามนะครับ ได้อัปเดตทางด้านล่างเพื่อนๆเห็นปะคิดว่า world boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ผมไม่รู้มันคือ boost อะไรของมันวะ อาจจะเป็น boost point ที่เราได้หรือว่า boost ความแข็งแกร่งที่เราได้จากการต่อสู้หรือเปล่า อ่า แล้วก็ตอนนี้อีกอัปเดตหนึ่งนะครับ ตัวเกมได้ทำการ nerf นี่แล้ว auto train ต่อยตัวหมัดอ่ะเขาบอกว่าทำการ nerf ไปแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำให้ต่อรอบมันช้าลงหรือว่าแต้มมันได้น้อยลงนะทำการ nerf ไปแล้วนะ โอเค มาอันต่อไปเลย อันต่อไปก็คือเรื่องนี้ครับ tail tail ก็คือไอตัวที่สวมใส่ที่มันจะเดินเป็นลายตรงหลังเราเนี่ย เห็นปะผมก็ใส่แล้วมันไม่เห็นวะอ่ะตัว tail เนี่ยมันจะมีผลช่วยเพิ่มเนี่ยครับข้างล่างเพื่อนๆเห็นปะเพิ่มความแข็งแกร่งทั้งหมด ก็คือเป็นผลรวมใช่ไหมแล้วผมถอดออก อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ เก้าจุดห้า เอ้ย หกจุดเก้า ใช่ไหมยังไม่ได้ถอดเนาะ เราจะทำการถอด tail นี่ออก ที่ใส่อยู่คือมันนี่ ผมถอดออกนะ ลบไปเหลือเท่าไหร่ สองจุดเจ็ด เพิ่มมาเยอะเลยเนี่ย ใส่เข้าไปเพิ่มขึ้นมา ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วการวิ่งอีก หกสิบห้า นี่ไง หกจุดเก้า ครับ ตัว tail นี่คือเป็นสิ่งสำคัญเลย มา อันต่อไป ตัวเกมก็มีอัปเดตนี่ครับ Rebirth ปกติมันจะมี Rebirth ธรรมดานี้ใช่ไหม มี Rebirth แบบใหม่มาครับ คือ Super Rebirth ไอ้ Super Rebirth เนี่ยเห็นเขาบอกกันว่ามันเป็นการที่เรา Rebirth แล้วจะ reset ทุกอย่างยกเว้นสัตว์เลี้ยงเลยนะ ค่า Rebirth สมมติเรา Rebirth มา สามสิบ รอบเนี่ยก็จะรีไปเหลือศูนย์เลย แต่ว่าเราจะได้นี่มาครับทางขวามืออัปเกรดตรงนี้ เราจะได้เป็นเหรียญนี่มาครับ เป็นเป็นดาวเนี่ย เนี่ยข้างล่างเขาเขียนว่าให้เราใช้ Super Rebirth Token เพื่อซื้อ Power Upgrade เนี่ยซื้อ Power Upgrade พวกเนี้ยครับอ่ะมาซื้อของ Power Upgrade พวกนี้ได้ เดี๋ยวผมลองดูอันนี้ต้องลองเลย มาขั้นต่อไปเราก็มีอะไรอีกนะ เรื่องนี้อีกครับ ไปที่นี่ Return to Space Gym ไปแบบสอง อันนี้ครับเพื่อนๆอาจจะเห็นกันแล้วที่ใครที่เล่นกันอยู่เนาะก็คือโต๊ะ Enchant หน้าตาไม่คล้ายของ Minecraft เลยเว้ย <laughs> ที่เป็นสีแดงสีฟ้านะมา โต๊ะ Enchant เนี่ยครับจะใช้ค่าตัว Rebirth ของเรา ก็คือ Rebirth ก็คือการค่าค่าที่เราเนี่ยกด Rebirth ปกติเนาะเป็น Rebirth ธรรมดานะ มาเป็นแต้ม Rebirth ตรงนี้ครับ เพื่อใช้ในการ Enchant ตัวละครตรงนี้ นี่ครับสามสิบเก้าตอนนี้ผมอยู่สามสิบเก้านะ แล้วก็จะบอกเกรดด้วยนะ เพื่อนๆก็มาดูกันได้มีเกรดของมันอยู่ อ่ะ อย่างตอนนี้ผมทำการ rebirth ไปหลายตัวแล้วเหรอไอ้เดี๋ยวผมจะลองไฟล์ Dominus ดูทำการ rebirth มันก็จะมีหลายประเภทให้เลือกนะครับ อย่าง แล้วก็จะมีตัวระดับของมันให้ด้วย ก็คล้ายๆกับเกมพวก Pet Sim พวกนี้เนาะ อย่าง Winner Winner หนึ่งเนี่ยคือใช้ห้า rebirth ห้า แต่ว่าเราจะได้เมื่อเราชนะเราจะได้ตัวค่าไอ้ค่าเนี่ยค่าชนะมากขึ้น งงปะห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือสมมติเราสู้กับตัวบอสตัวหนึ่งใช่ไหมเราได้หนึ่งร้อยใช่ไหมเราได้เพิ่มอีกห้าเปอร์เซ็นต์คือร้อยห้าอย่างเงี้ยครับเพิ่มมาห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนระดับสองนี่คือเพิ่มมาสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมถ้าเราชนะ โอเค lucky นี่ lucky ก็จะบวกเรื่องการที่เราได้ไข่คุณภาพดีขึ้นครับ สมมติเปิดไข่ก็จะช่วยเพิ่มเรื่องโชคปะเออ ลองดูลองดูสามารถ refresh ได้ด้วยนะตรงนี้ refresh refresh เสียอะไรโอ้ refresh เสียด้วยเหรอโอ้โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ Dominus ที่ผมมาเอานี่ดีกว่าครับ เพิ่มไอ้แต้มชนะเสีย rebirth ไปห้าครั้ง จากสามสิบเก้าผมเสียไปห้าก็เหลือยี่สิบสี่ใช่ปะวะ ถูกปะเนี่ยสามเก้าเสียไปห้ามันต้องเหลือสามสี่ไม่หรอ เอ้ยไม่ใช่ห้าดิสิบห้าหรออันนี้สิบห้าอ๋อโอเคเหลือสามสี่ confirm อย่างนี้ครับ ไฟล์ Dominus ผมก็จะทำการ rebirth เป็น rebirth สองไอ้เป็นนี่ win สองไฟล์ Dominus ติด rebirth สองไอ้ได้นี่มาครับ winner สองเพิ่มชนะสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ แล้วไอ้เราสามารถอัพต่อได้ปะผมไม่แน่ใจว่าตัวไฟล์ Dominus นี่อัพต่อได้ไหมยังเป็น winner สองอยู่เฮ้ยมี best friend สี่ทำให้ power ของสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมาะกับไอตัวมากเลยคาเคนนะครับคาเคนคาเคนตัวเนี้ยไอเซอร์เฟนที่ที่ให้มาน่ะจาก เจ็ดพัน เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่มีตัวไหนจะโหดสุดๆแล้วนะเออเดี๋ยวผมลองไหมเฮ้ยแต่ผมนี่ไปแล้ว winner สามอ่ะ ลองดูลองดูอะลองดูถอดออก เราเอา Holo Dragon มาลองไหม เก้าร้อยกว่า ผมเอาดีกว่า Ninja Squirrel มาลอง อ่ะ ลองปลดออกดูแล้วมานี่ rebirth ดู Serpent Serpent โอ้ย พลังเยอะขึ้น ไม่คุ้มอ่ะผมแบบ Ninja Squirrel ที่ผม winner สองอยู่ ยอมเสีย winner ไปเอานี่แม่ best friend สามห้า ไม่พอ โอเค เออ ลืมไปผม reboot ไม่พอนี่หว่า reboot ดิ เดี๋ยวก่อนจะ reboot อะผมว่านี่ดีกว่าครับ ผมมาทำนี่ให้เพื่อนๆดูดีกว่า ลืม เราต้องทำ super reboot ใช่ไหม เออว่ะเดี๋ยวเราผมทำเอ้ย super rebirth ผมว่าลอง super rebirth เอ้าไม่พอหรอ เดี๋ยวหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ ผมว่า super rebirth มันมีขั้นต่ำครับ น่าจะสามสิบมากกว่าสามสิบเดี๋ยวเพราะผมอยู่ นี่ผมไม่อยู่เท่าไหร่สามสิบ แต่ว่ายี่ยี่สิบสี่ผมว่า super rebirth น่าจะต้องนั่นเลยสามสิบแน่เลย ใช่ไหม หนึ่งโทเค็นมา เดี๋ยวผมจะทำการ rebirth ไล่กลับไปดูว่ามันเท่าไหร่กันแน่ ยังไม่ขึ้นเลยนะ ระดับ super rebirth นี่นี่ขึ้นแล้วครับ นี่ ระดับเอาไม้มาเป็น Transcendent สามารถ super rebirth ได้ครับ ก็คือประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้อ่าประมาณเท่าไหร่นะถึงจะ super rebirth ได้สามสิบห้าครับ เพื่อนๆจำไว้นะสามสิบห้าโอเค เราจะลองทำการ super rebirth ดู จะเสียหมดเลยเปล่าสามห้านะ อ๋อเนี่ยเขาแจ้งเตือนมาก่อน super rebirth จะ reset ทุกอย่าง นอกจากสัตว์เลี้ยงของคุณ คุณจะเสีย stat แล้วก็ world โอ้เราต้องเริ่มโลกใหม่เลยเหรอ แต่ว่าจะได้หนึ่ง super rebirth token แล้วก็หนึ่งร้อย boost แป๊บหนึ่งนะ คือผมต้องเล่นไอตัวนี้ใหม่เลยเหรอ โลกโลกใหม่เลย โอ้โห แล้วเราผมจะเอาอะไรดีอะ หนึ่งโทเค็นเหรอ ได้แค่หนึ่งโทเค็นผมก็ได้แค่ pet storage walk speed แล้วก็โชคดีเงี้ยปะ enchant luck extra luck คุ้มไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมลอง เอ้ย ลองเลยไหมอะถ้าลองนี่คือแบบ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆก็เป็นกำลังใจนะ เดี๋ยวผมจะลอง <laughs> ลองเสียหมดเลย ยังไงก็ก่อนจะผมจะทำเนี่ยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครยังไม่กด subscribe ก็กดกันนะ แล้วก็กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนคลิปใหม่กันด้วย ผมจะเริ่มเลย มา สามสิบห้า สามสิบห้า rebirth ของเขาจะเสียแล้ว กดไป ผมมีจับมีมีถอยหลังให้เรา ป้องกันการเสีย confirm เรียบร้อยครับ เกลี้ยงครับ ผมไม่เหลือหาเลยเลย <laughs> ไม่เหลือเลยเลย tail ก็หมดป่ะ tail ก็หมดเกลี้ยงครับ ไม่เหลือเลยเลยครับ เหมือนเริ่มเล่นใหม่ แต่สัตว์เลี้ยงยังอยู่นะ auto train ได้นะ สัตว์เลี้ยงอยู่ ไข่ในนี้ยังอยู่นะครับ Daily Login ก็ได้อะรับมาก่อน season pass ใกล้หมดแล้วป้าผมไม่แน่ใจ มา เดี๋ยวรับอย่างอื่นก่อน โอ้ย เอาวะ งั้นผมลองตี ตีสดดิ auto fight Champion Mafia พลังพอป่ะ เจ็ดล้านอะโอ้ easy ตุ้มเปิดประตู เรียบร้อยไปต่อเลย ก็ยังไม่ได้ต้องครบหมื่นห้า อ๋อโอเค ผมต้องไอเนี่ยครับค่าชนะให้ถึงหมื่นห้า เอ่อออกไงต่อดีเอ้ยเออ แล้วก็มีอันนี้ครับ อัปเดตใหม่อันนึง เดี๋ยวผมตัดไปข้างหน้าเนาะมีอัปเดตเพิ่มอีกอันนึงนะครับ ก็คือตู้เป็น Limited Egg แบบใหม่นะ ที่ใช้ค่าชนะเพียงแค่หนึ่งในการเปิดครับ แต่ว่าตัวความหายากเนี่ยหนึ่งหนึ่งในหนึ่งพันใช่ปะหนึ่งในเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งในห้าหมื่นหนึ่งในห้าแสนครับ โคตรน้อย แนะนำนะผมผมลองผมได้ถึงตัวนี้แล้ว Evil Evil Overseer อันหนึ่งนะ เปิด Evil Overseer ให้ดู พลังเท่าไหร่เผื่อใครสนใจ นี่ พลังร้อยห้านะครับ Evil Overseer ต่ำกว่านี้ผมไม่แนะนำให้เก็บแล้วเนาะนั่นถ้าต่ำอย่าง Evil Overseer ก็ไม่แนะนำให้เก็บครับมันมันได้ไม่ยากอะ่ะ ก็แนะนำให้เก็บขึ้นไปนะครับ Evil O พวกนี้เนาะหายากๆนะ ผมไม่แน่ใจว่าพลังมันเท่าไหร่ Super Angel นะลองมันกดเช็คได้ไหม เช็คได้ปะไม่ได้ นี่ครับก็กดอย่างนี้กันของผมซื้อไอ้นี่มามี auto auto เปิดไข่ใช่ไหมผมก็สามารถ auto ยาวๆได้ แต่ว่ามันจะตู้เนี้ยมันจะ limit limit ที่ไอ้นี่ครับ ตัวสัตว์เลี้ยงที่เรามีในกระเป๋า ถ้ามันล้นอ่ะ เราก็จะเปิดต่อไม่ได้ เฮ้ย Purple Dragon จากไหนวะ maybe Purple Dragon What the fuck มันมาจากไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะนี่จากไหนวะ โอเค อ๋ออันนี้ไง ใช่นี่เปล่า Purple Dragon อ๋อ นี่ไงครับ ตัวนี้ ตัวสามสิบเอ็ด มันจะหยิบมันไว้ทำไมวะ ปล่อยทิ้งไปเลย ไป หายไป โอเคครับ น่าจะ น่าจะอัปเดตประมาณนี้ป่ะ แล้วก็มาดูที่นี่ครับ เด็ก แล้วก็นี่ตัว store สัตว์เลี้ยง มันยังเหมือนเดิมเลยนะ Heaven Heaven Egg Robot Egg มีอะไรเพิ่มมาไหม shop ก็จะมีพวกเนี่ยครับ ตัวแพงๆ ตัว limited นี่ หมดแล้วเนาะ อันนี้น่าจะหมดแล้วศูนย์ทับห้าน่าจะหมดเกลี้ยงแล้วครบซื้อกันหมดแล้วปะ เกลี้ยงแล้ว น่าจะประมาณนี้ป่ะครับ season season ผมผมกดไม่ติด น่าจะประมาณนี้เนาะมีของสำคัญเนี่ยแหละครับ เรื่องการ super rebirth โอเค เดี๋ยวผมจะทำการลองต่อสู้กับแชมเปี้ยนนี้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทะลุไปถึงห้องต่อไปเลยไป auto fight ดิ พลังขนาดนี้ ชิวๆครับชิวๆ auto fight เออแล้วก็มีอัปเดตใหม่นี้ด้วย auto click ข้างล่างครับเขาเขียนว่า โอ พี อ่ะน่าจะ โอ พี จริงแหละ auto click เนี่ย เดี๋ยวๆแต่ว่าเราไม่ต้องแล้วพลังเราเยอะ ไม่ต้องใช้หรอก auto auto click อ่ะ แค่คลิกธรรมดาพอละ มาครับผมลืมนี่เลย จากการที่เรา rebirth เสร็จใช่ไหมเราก็จะมีตัวแต้มที่เราสามารถอัปเกรดได้ ผมน่าจะอัปเกรดเนี่ยครับ เอาเป็นมีเลือกสองอย่างเนี่ย ไม่ enchant ก็ extra luck อันไหนดีนะ เอานี่ดีไหม ไอ extra luck อะมันมันวัดค่ายังไงวะครับโชคอะ โชคในการเปิดไข่เนี่ยมันจะรู้เราจะรู้ได้ไงว่าเราโชคดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอะ ดวงผมมันแย่อยู่แล้วอะดวงเปิดไข่ได้ได้ตัวซ้ำๆรัวๆเลย ผมว่า enchant น่าจะเห็นผลมากกว่าปะ เราต้องทำการ rebirth รัวๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาอัพตัวละครอัพตัวสัตว์เลี้ยงใหม่ที่เราได้ใช่ไหม enchant ทำให้เราได้ค่า enchant ขั้นสูงขึ้น ผมว่าเอานี้ดีกว่า enchant ดีกว่ามาจัดไปอ๋อโอเค เราจ่ายปุ๊บตัวขั้นต่อไปก็ต้องใช้แปดนี่ครับ อันนี้เราก็จะไม่มีเราไม่สามารถนี่ได้ อย่างเนี้ยถ้าผมอยากได้บวกยี่บวกอ่าบวกหนึ่งเพชรใช่ไหมผมต้องมียี่สิบครั้งยี่สิบครั้งก็ต้องทำการนี่ครับ super rebirth อีกยี่สิบครั้ง เราจะ super rebirth ได้สรุปคือตอนที่เรามีค่า rebirth สามสิบห้าใช่ไหม เออเราจะทำการ rebirth ได้อีกรอบเออ super rebirth อีกรอบหนึ่ง อ่าแล้วตอนนี้ผมสามารถ rebirth ได้แล้วเดี๋ยวจะทำการ rebirth เลยครับเฮ้ยก่อนจะ rebirth ผมว่าเราข้ามมานี่ก่อน ใช้หมื่นห้านี่ข้ามโอเคมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ทำการ rebirth ธรรมดา จัดไปได้กี่ครั้ง ได้แค่นี้ ได้แค่นี้มันคือกี่ครั้งอะ <laughs> เช็คก่อน จากเครื่องนี้ได้ครับแปดรอบ โอเคผมทำการ rebirth มาแปดรอบ อันนี้จะเป็น best friend เหมือนเดิมเนาะ โอเคแล้วก็ทำการเก็บของพวกนี้อันนี้ไม่เอาสัตว์เลี้ยงไม่เอา login เลยสิบเอ็ดชั่วโมง มาผมต้องทำการสู้เจ้าพวกนี้ใหม่หมดเลยตั้งแต่ Scrap Trader เลย เดี๋ยวลองนี่ดิกด Auto Train เช็คที่หมัดดิได้ทีละหนึ่งล้านหกเฮ้ยแปดล้านสาม แป๊บเดียวว่าพลังผมผมกะว่าน่าจะไม่ต้องสู้ใหม่ทุกตัวไหมหรือยังไง หรืออาจจะต้องสู้เป็นบางตัวจะสู้บางตัวเนาะ เพราะว่าผมน่าจะสู้กับตัวลก เอ ไอ ได้ไม่ยากเลยครับแค่ auto นี่ไปเลย auto งัดไป เอ้ย auto ต่อย อันนี้อันนี้ได้ครั้งละเท่าไหร่ สิบแปดจุดสามล้าน สิบแปดจุดสามล้านว่ะ พลังขึ้นมารัวๆเลย ไอ้นั้นมันเท่าไหร่นะลก เอ ไอ หก billion ป่ะหก หก billion ป่ะที่ผมต้องใช้สู้เขา recommend ที่แปดร้อยสามสิบสี่ แปดร้อยสามสิบสี่จุดหก billion ใช่เหรอวะ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ แป๊บนะมันขนาดนั้นเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะผมไม่แน่ใจเอาไปสักห้าหรือหกไปแล้วแป๊บเดียวเนี่ยเนี่ยแป๊บคุยคุยอยู่แป๊บเดียวก็ได้หนึ่ง billion แล้วครับหนึ่งจุดหนึ่งแล้วไม่นาน อ่ะลอง biceps บ้างดิกล้ามแขน กล้ามแขนเท่าไหร่ครับ ไอ้ตัวเลขไม่ขึ้นตรงนี้ไอ้ตัวบวกตัวบวกไม่ขึ้นอ่ะ แต่น่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆปะ ประมาณยี่สิบห้าครับยี่สิบห้ายี่สิบสาม เนี่ยหนึ่งจุดสี่ billion แล้วเร็วมาก โอเคครับตอนนี้ผมก็ฝึกจนมีค่าพลังอยู่ที่ สิบจุดสี่ billion แล้วครับ เรามาลองสู้กันเลยครับไอตัวลง เอ ไอ อีกรอบนึง ผมว่าเราชนะแน่นอนอันนี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 สามสิบหกเหรอ What the fuck สามหกแล้วเหรอ ผมผมเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย โอเค สามจุดหกครับ แล้ว Ripper Dog อะ สองจุดเจ็ด อ๋อผมน่าจะจำเป็นของ Ripper Dog แน่เลย จำผิด โอเค เราต้องไปฝึกเพิ่มอีก เพื่อจะไปโซนต่อไปได้ แต่ว่าผมว่าเรา rebirth ดีกว่า rebirth ครั้งนี้ใช้ สองหมื่นห้าพัน งั้นผมจะทำการ auto farm เจ้าตัว Ripper Dog ไปก่อน ให้เรามีแต้มชนะนะครับ เกิน เอามันใช้ขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมค่าในการ rebirth เราจะทำการต่อสู้ เอาสักกี่รอบดี ผมน่าจะปล่อย auto ไว้สักประมาณสักสิบสิบนาทีแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เรามีพลังประมาณนั้นแล้วสิบนาที โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ auto train มาแล้วครับ มีพลังชนะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน ถ้าเรา rebirth ตอนนี้มันใช้แค่ สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมล่ะ rebirth เลย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยาวๆ มีต้อง สิบเก้า ล้านละ rebirth rebirth เอ้ย สุดละ ได้แค่นี้ครับ ครั้งต่อไปใช้ เก้า ล้านสามแสน เป็นระดับไททัน อ่า เป็นระดับไททันมา เราก็ต้องมานั่ง train กันใหม่ แล้วก็สู้ให้ชนะโลก เอ ไอ แล้วก็ไป map ชายหาดให้ได้ มา auto train ดูดิครั้งนี้พลังเท่าไหร่ละหนึ่งอ่าสิบห้าจุดหนึ่งล้านแล้วครับ หมัด จากตอนแรกเจ็ด เจ็ดล้านปะเจ็ดล้านหรือแปดล้านผมไม่แน่ใจ อ่า ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ทำการต่อย ไอ้เมื่อกี้พลังอ่ะ มองผิดใช่ไหมสรุปมันคือ สามสิบหก billion เหรอ พลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว auto fight ดิ พลังมันเออสามสิบหกจุดสอง billion ผมต้องมากกว่าสามเท่าเพื่อให้แบบรวดเร็ว ก็ต้องเกินไปอีกเหรอ มันใช่เหรอวะ <laughs> ไม่พลังมันแปลกๆวะ ผมเข้าใจเลยผิดปะวะเนี่ย เออ ถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าแบบใครใครใครเคยเล่นแล้วจำได้ว่าพลังมันไม่ใช่สามสิบหก billion อ่ะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ใครจำได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่วะตอนแรก โอเคเราทำการต่อสู้ไปเรื่อยๆ อ่าทำการปล่อยฟาร์มไปต่อ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมก็คงพอแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับเกม Roblox ใน map Arm Wrestle Simulator นะ ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมเอาเหมือนเดิมเลย ผมเอาลิงก์ไว้ให้ ก็น่าจะเล่นกันแบบแทบทุกคนแล้วเนาะ โอเคครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันได้ กดกระดิ่งแล้วเลื่อนลงมาที่แจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ ช่วงนี้ผมก็ลงคลิปอยู่ที่ เจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็มีการลงตัว Short เพิ่มมาแล้วด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบดู Short เนาะ ผมลงเพิ่มมาให้เพียบเลย ฝากไปรับชมกันได้นะ แล้วก็อยากให้ผมทำคลิป Roblox แบบไหนนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมอื่นก็ได้แบบไหนเนี่ย ยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลย หรือไม่ก็เข้าไปในชุมชน เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้ ไปโหวตกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละ